เรื่องของดวงกันบ้างดีกว่า
ดี
ช่วงนี้ได้เวลาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่แล้ววันนี้ก็วันที่สิบกว่าๆแล้วไปดูซิว่ามีอยู่สามราศีที่ดวงโดดเด่นเรื่องของลาภลอย
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเวลาที่เราเนี่ยใกล้ถึงวันแห่งความหวังนะคะหมอไก่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงที่จะลุ้นกันตัวโก่งเลยใช่ไหมคะในเรื่องของโชคลาภแล้วก็เงินทองมาค่ะในวันนี้นะคะหมอไก่จะมาเช็คดวงในเรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะเลยค่ะเพราะว่าในช่วงนี้นะคะจะมีอยู่สามราศีที่ดวงมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของโชคลาภเงินทองคิดเงินได้เงินคิดทองก็ได้ทองเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะมีราศีของคุณหรือเปล่า สำหรับราศีแรกนะคะที่ดวงดีจัดหนักจัดเต็มในเรื่องของการเงินและก็โชคลาภนั่นก็คือชาวราศีธนูค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยหวังในเรื่องของโชคลาภเงินทองก็มีโอกาสที่จะสมหวังได้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินโดยรวมของชาวราศีธนูค่ะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะเพราะว่าดวงชะตาเนี่ยมีเกณฑ์มีรายได้ไหลเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่องค่ะรับรองว่ากระเป๋าของชาวราศีธนูไม่แฟบอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนราศีต่อมานะคะที่ดวงดีทั้งในเรื่องของการเงินและก็โชคลาภไม่พูดไม่ได้แล้วนะคะนั่นก็คือชาวราศีมังกรนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าโชคชะตากำลังเข้าข้างคุณอยู่คุณรู้ตัวไหมคะถ้าสมมติว่าชาวราศีมังกรค่ะหวังในเรื่องของโชคลาภลาภลอยแบบเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็มีโอกาสที่จะสมหวังสูงมากเลยนะคะแล้วถ้าสมมติว่าเราจะมาดูดวงในเรื่องของการเงินโดยรวมนะคะก็ถือว่าในช่วงนี้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างมากๆเลยค่ะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะคะชาวราศีมังกรเนี่ยเรียกได้ว่าดวงเนี่ยมีเกณฑ์กระเป๋าเงินรั่วเก็บเงินไม่อยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยดวงชะตาเนี่ยจะดีขึ้นนะคะก็จะมีรายได้เข้ามามากขึ้นค่ะแต่สุดท้ายนะคะก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการการเงินของชาวราศีมังกรเองนะคะถ้าสมมติว่าคุณบริหารจัดการดีนะคะมีการเก็บออมที่ดีก็ไม่แน่นะคะวันข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ขึ้นทำเนียบเป็นเศรษฐีคนใหม่ได้นะคะ ส่วนอีกราศีนะคะที่ดวงดีไม่แพ้กับสองราศีแรกเลยนะคะนั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะในเรื่องของการเงินของชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าดีแล้วก็โดดเด่นมากที่สุดเลยนะคะถ้าสมมติว่าชาวราศีกรกฎจะถามหาในเรื่องของรายได้รายรับเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อค้าเป็นแม่ขายทำธุรกิจนะคะก็จะมีโอกาสได้จับเงินนะคะมีโอกาสได้กำไรกำไรมากกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะในช่วงนี้นะคะก็เหมือนกับแต้มบุญเนี่ยเริ่มทำงานแล้วนะคะชาวราศีกรกฎเองมีโอกาสที่จะได้ลาภจากทั้งลาภจากการทำงานลาภจากน้ำพักน้ำแรงแล้วก็ลาภจากการเสี่ยงดวงหรือว่าลงทุนด้วยนะคะถ้าสมมติว่าคุณหวังในเรื่องของโชคลาภลาภลอยแบบเล็กๆน้อยๆนะคะก็มีโอกาสที่จะได้สมใจปรารถนาค่ะ สำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ในสามราศีผู้โชคดีนี้นะคะก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจไปนะคะเพราะว่าในวันนี้ค่ะหมอไก่มีเคล็ดลับการเสริมดวงชะตาในเรื่องของโชคลาภให้ปังคูณสองมาฝากกันนะคะหรือว่าถ้าสมมติว่าสามราศีเมื่อสักครู่นี้อยากจะดวงดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็สามารถทำตามเคล็ดลับที่หมอไก่กำลังจะบอกนี้ได้นะคะเคล็ดลับอย่างแรกเลยค่ะก็คือในเรื่องของการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำนะคะเช่นในเรื่องของการถวายน้ำพระพุทธรูปที่บ้านนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเวลาที่เราถวายน้ำค่ะเราควรที่จะถวายบ่อยๆนะคะอย่าให้น้ำพร่องอย่าให้น้ำแห้งนะคะควรที่จะเติมน้ำให้เต็มอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าน้ำที่เราถวายพระเนี่ยถ้าเต็มอยู่ตลอดเวลาก็คือหมายถึงว่าเราเนี่ยจะมีเงินทองโชคลาภเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะคะรวมไปถึงในเรื่องของการทำบุญบริจาคน้ำก็ได้นะคะหรือว่าในเรื่องของการถวายปัจจัยค่าน้ำให้กับวัดก็ได้ผลดีเช่นกันค่ะ สำหรับเคล็ดลับข้อที่สองนะคะก็คือในเรื่องของการท่องคาถาเรียกโชคลาภค่ะถ้าสมมติว่าใครที่ขยันนะคะจะท่องคาถาเรียกโชคลาภจะท่องทุกวันเลยก็ได้นะคะหรือว่าจะท่องเฉพาะวันที่คุณเนี่ยจะไปลงทุนหรือว่าไปเสี่ยงดวงก็ได้นะคะคาถาที่หมอไก่จะแนะนำเนี่ยก็จะเป็นคาถามหาลาภนะคะของหลวงพ่อรวยหรือว่าจะเป็นคาถาเรียกโชคลาภของหลวงพ่อคูณก็ได้ค่ะยิ่งท่องบ่อยก็ดีนะคะหรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่ไม่สะดวกจริงก็อาจจะเป็นการท่องเวลาที่คุณเนี่ยจะไปลงทุนก็ได้ผลดีเช่นกันค่ะสำหรับเคล็ดลับข้อที่สามนะคะถือว่าเป็นเคล็ดลับที่สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะนั่นก็คือในเรื่องของการเตรียมบ้านเพื่อรับโชคลาภนะคะเราควรจะมีการทำความสะอาดบ้านอยู่เสมอนะคะให้บ้านของเราเนี่ยทั้งสว่างและสะอาดค่ะเพื่อเป็นการกระตุ้นพลังหยางให้มีโชคลาภเข้ามาในบ้านนะคะโดยเฉพาะบริเวณหน้าบ้านค่ะเราควรที่จะจัดให้เป็นสัดเป็นส่วนอย่ามีของเกะกะรกเลอะเทอะนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าหน้าบ้านของเราเนี่ยสะอาดสว่างและเป็นระเบียบนะคะก็จะทำให้โชคลาภเนี่ยสามารถไหลเข้าบ้านได้โดยไม่มีอุปสรรคปัญหาค่ะ สำหรับในวันแห่งความหวังที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะหมอไก่ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะสมใจปรารถนาในเรื่องของโชคลาภกันทั่วหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะ <chuckles> สาธุนะหมอไก่
ค่ะสาธุด้วยค่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีก็แล้วกันแต่ก็มีวิธีปฏิบัติตามที่หมอไก่บอกต่อให้เราจะไม่ใช่สามราศีที่อ้ำมีดวงเด่นเรื่องลาภลอยไม่เป็นไรแต่ว่าหมอหมอไก่แนะนำไปแล้วว่าเราควรจะทำยังไงบ้าง
<chuckles> อ๋อ ครับ